ส่องกระจกอีกทีก็แก่ชราแล้ว เกศาผมหงอก บอกว่าตัวเฒ่า ฟันฟางผมเผา แก่แล้วทุกประการ แก่เท่าหนังยาน ก็ล้วนแต่เครื่องเหม็น เอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็น เมื่อยขบทั้งตัว ขนคิ้วก็ขาว ในตาก็มัว เส้นผมบนหัว ทำแล้วก็กลับงอก หน้าตาเว่าวอก ดูหน้าบัดสี จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เหมือนดอกไม้โรย ไม่มีเกสร จะเข้าที่นอน พึงสอนภาวนา พระอนิจจัง พระอนัตตา เราท่านเกิดมา ก็รังแต่จะตาย ผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้น ก็ไม่ได้ติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาจากหน้านี้ เขาเหม็นสาบผี เปื่อยเน่าผุพอง โมญาติพี่น้อง เขาก็หามเอาไป แล้วเขาก็วางลงไว้ เขาก็ทำท่านั่งร้องไห้ แล้วก็กลับคืนมา ก็อยู่แต่ผู้เดียว ท่ามกลางป่าไม้ชายเขียว เลี้ยวไปทางไหนก็ไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้ง เห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมา ยื้อแย่งกันกิน ดูน่าสมเพช กระดูกเหวย เรี่ยรายแผ่นดิน แรงกาหมากิน พอเป็นอาหาร เที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้นมีนาน บ่เห็นลูกหลาน พี่น้องเผ่าพันธุ์ เห็นแต่นกเขา จับเจ้าเรียงกัน เห็นแต่นกแสก ร้องแรกแหกขวัญ เห็นแต่ฝูงผี ร้องไห้หากัน มนุษย์เราเอ๋ย อย่าหลงนักเลย บ่มิเป็นแก่นสาร อุตส่าห์ทำบุญ ค้ำจุนเอาไว้ ที่ได้ไปสวรรค์ ที่ได้ทันพระพุทธเจ้า ที่ได้เข้าพระนิพพาน อหังวันทา มิสัพพโส อหังวันทา นิพพานะ ปัจจโย โหตุ
มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ ไม่ไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ ฉันไป ไม่ได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้น พันผูก ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลิงคาร จงสละเสียเถิดจะได้ไป นิพพาน ข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อย หน้าตาเช่นช้อยงามแล้วทุกประการ แก่เท่าหนังยาน แต่ล้วนเครื่องเหม็น เอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเห็นใจ ให้ร้อนให้เย็น เมื่อยคมทั้งตัว คนคิ้ว ก็ขาวในตาก็บวม เส้นผมบนหัวดำแล้วกับงอกหน้าตาเว้าวอก ดูหน้าบัดสี จะลุก ก็โอยจะนั่ง ก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสร จะเข้า ที่นอนขึ้นสอนภาวนา พระอนิจจัง พระอ นัตตา เราท่าน เกิดมา รังแต่จะตาย ผู้ดีเข็น ใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้น มีติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้าหนี เขาเหม็นซากผี เลยเน่า ผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งร้องไห้ แล้วกลับ คืนมา อยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไม่เห็น ใคร เห็นแต่ฝูงแรงเห็นแต่ฝูงคา เห็นแต่ฝูงหมา ยื้อแย่ง กันกิน ดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ๋ยเรียไรแผ่นดิน แรงกามากิน เอาเป็นอาหาร เที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้นมีนานบ่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขา จับเจ้าเรียงกัน เห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกฟัน เห็นแต่ฝูงผี ร้องไห้มา กัน มนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลย บ่มีเป็นแก่นสารอุตสาห์ทำบุญ คำจนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์ จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้าพระนิพพาน อหังวันทานิสัพพโส อหังวันทานิ นิพพานปัจจโย ตุ